ค่ะทุกคน เลิกค่ะ <laughs> ประมาณนั้นนั่นแหละ
คักเนาะ
<laughs> ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละนะคะทุกคน
คักหลาย
ประมาณนั้นแหละ เขาบ่แม่นหยังดอก เขารักเราไงทุกคนเขาเลยทุ่มเทให้เราไงอีจริงๆนะคะ ไม่บ่รู้ว่าเป็นหยังคือกันนะ <laughs> นั่นนะบอกหน่อยบอกหน่อยว่าเอ้ามันมีเสน่ห์ในตัวนะคะทุกคนด่าอย่างเดียว อันดับแรกด่าอย่างเดียว เขามาปุ๊บเขาอ้าปากแล้วสิด่าพี่แล้วว่าซั่นพี่ว่าบ่ต้องว่าซั่นยกนิ้วให้ไปเลยเข้าห้องน้ำไวๆเลย บอกได้ง่ายมากนะคะทุกคน นั่นแหละ นี่เห็นไหมอันนี้เขาก็เอามาให้กินด้วยเนี่ย อันนี้เขาก็มาให้กินด้วยเนี่ยคุณนางดูบักแง่นี่ ขนาดมังกรเขาก็ฝานให้หน้าไล่เขาก็แต่งให้ดีบ่น้องนางหาที่ไหนได้ คนนิสัยดีอย่างนี้หาที่ไหนได้ใช่ไหมน้องนางคนดีอย่างนี้ใช่ไหม อันดับแรก <laughs> ขนาดพี่ชายยังว่าให้พี่เลย ถ้าฉันเป็นไอ้เขยพระอินทร์นะคะ กูยอมตุยดีกว่าเขาหมายถึงว่าพี่ยอมตุยดีกว่าสันว่าพี่ยอมตุยถ้าเป็นเขยพระอินทร์พี่ยอมตุย <laughs> ถือพี่บังคับนี่ไฟบังคับ แม่นจ้าว่าสันไฟบังคับไฟบังคับไง คือสมมติว่าเขาสิด่าอ้าปากละอ้าปากเห็นลิ้นไก่ละน้องนางอ้าปากละปุ๊บ หยุดไม่ได้เออสันว่าไปอาลาดนะคะเอาอ้ายเฮาก็บอกคำหวานๆตัวเนาะน้องนางอันดับแรกอะอ้าย น้องอยากกินน้ำปั่นน่ะไปซื้อให้แน่ ไปเลยเด้น้องนาง อ้ายน้องอยากกินตำส้มน่ะมาเมื่อยๆเขามาเมื่อยๆเด้ไปซื้อให้แน่ไปไหมนางไปไหมน้องนางไปอีหลีแหมไปอีหลีสมมุติว่าอ้ายหนูอยากกินน้ำปั่นไหมนั่งอยู่บ้านซื่อๆนี่เขาไปซื้อมาให้โอเคบ่ประมาณนั้นนะคะทุกคนขนาดนั่งไลฟ์สดอยู่ขอบสาขอบน้องอ้ายอยากกินน้ำปั่นส่วนน้ำปั่นสิมาไปตั้งโดนนึงส่วนสิได้กินนานมากแล้วเขาด่าเขาซ้ำประมาณนั้นล่ะน้องนาง <laughs> ประมาณนั้นล่ะบ่แม่นพี่บ่ปากร้ายเด้พี่ปากร้ายเด้ ด่าคำเดียวคือจอดนะคะทุกคน ประมาณนั้นแหละ ฟังง่ายคนดีนะคะทุกคนเป็นคนดีมากนะคะแฟนพี่นะคะขอย่องขอย่องเดี๋ยวก็สิว่าบ่ย่องเขาเขาอยู่นี่ เดี๋ยวสิว่าบ่ย่องเขา เป็นคนนิสัยดีนะคะทุกคนทำงานเก่งขยัน ขอบคุณนะคะน้องนางนะคะที่แวะเข้ามานะคะน้องนางกินข้าวกับอะไรน้องนาง ได้ยังกินน้องนางได้ยังกิน อย่าบอกได้ตับบักฮุงนะอย่าบอกนะ ได้อะไรกินทุกคนได้อะไรกิน ขอ20เอาประมาณจะชั่วโมงครึ่งวะนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณศิลาน้องตาลนะคะที่นั่งให้ข้างบนนะคะนี่พี่ก็ไปกินข้าวข้างนอกมาด้วยนี่ ปีกไก่ทอดจ้าว่าสันว้าวกินกับตับบักฮุงเนาะน้องนาง ปีกไก่ทอดไหมกรอบๆไหม ตำปูปลาร้าไหมแซ่บแต่ช่วงนี้พี่งดปูปลาร้างดตำส้มตำ พี่จะชอบแห้ง เวลาตำส้มตำปูปลาร้าที่พี่ไปสั่ง พี่จะชอบกินกล้ามมันนะ ดูดกล้ามมันนะดูดกล้ามกะกล้ามปูอ่ะ มันอร่อยมันเค็มดีเป็นเค็มๆมันๆนะคะทุกคนจะชอบกินเลยแล้วก็จะชอบแบบเดี๋ยวนี้ตะกี้พี่กินแต่เนี้ พี่ไม่กินพี่งดตัวก่อนมันคันมันเป็นของดองนะคะทุกคน พี่คันพี่แพ้พวกปลาร้า พวกปลาร้าเขาอาจจะตักปลาร้าดิบใส่ก็ได้ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าพี่คืนเป็นพันคันพี่ได้เซากินงดกินเท่าก่อน งดกินพวก ของดอง พูดเรื่องไปเอายาคาลาไมน์มาทาก่อน พี่กินยาแก้แพ้แม่น้องนางพี่กินยาแก้แพ้ พี่แพ้อากาศนั่นเด้อ พูดเรื่องคันไปเอายาคาลาไมน์มาทาก่อน อันพี่สิบอกยาตัวหนึ่งที่มันทาแล้วมันหาย คือยาคีล่ายาคีล่า มันสิเป็นน้ำใสๆขาวๆมันจะเป็นน้ำใสๆขาวๆมันจะเป็นอันเนี้ยเราทาแล้วมันจะหลุดคล้ายๆว่าพวกเกล็ดพวกอย่างเขามันจะหลุดออกน้ำๆพวก หนังกำพร้าน้องนาง หนังกำพร้าเฮาน่ะมันสิหลุดออกน้ำเด้อเพราะว่ามันเป็นยาคีล่าตัวนี้เป็นดีมากๆนะยาคีล่ามันเป็นน้ำใสๆนะคะเขาทาสามเทียคือหายเลยเห็นไหมแขนพี่แต่ก่อนทาไม่หายเดี๋ยวนี้หาย